เรามาดูท่าค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกกันครูจะให้ฝึกท่าที่ต่อไปเลยเนื่องจากเวลาเรามีไม่เยอะแล้วนะคะเราจะไปที่สไลด์ที่6เลยค่ะจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่นะดูบทนี้อ่านบทพร้อมกันเริ่ม บางครูเคยอ่านบทร้อยกลองครูพิมพ์สอนใช่ไหมลูกทีนี้เวลาหนูอ่านเนี่ยเวลาเราจะตีบทเนี่ยเราไม่ใช่ว่าจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้แทนเพามันเหมือนคนพูดไม่ชัดอะ่ะถ้าเราพูดไม่มีจังหวะพูดไม่ชัดถ่าที่สื่อออกมาชัดไหมชัดไหมจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่โอ้ยเรามียิ่งใหญ่แล้วเราหยุดอะ่ะ แล้วมันจะใหญ่อยู่ตรงนั้นน่ะสักแป๊บหนึ่งนี่กอ้องไหมจะตอบแทนครารัก่ส้นเนียดพอใส่ท่าก็ใส่มั่วๆใส่ไม่ทันใส่ไม่ถูกนึกอองไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราจะใส่ท่าเนี่ยเราต้องท่องบทให้เป๊ะซะก่อนจําบทได้โดยไม่ต้องดูเหลือบนิดนึงเออมันยังจาไม่ได้ก็เหลือบเที่ยวต่อไปไม่ต้องเหลือบแล้วนั่นคือต้องตั้งใจบทนี้ครูให้ใส่สองท่าฟังนะเดียวงานเดียว เดี๋ยวนี้ปลายทางด้วยนะคะบทนี้โจทย์คือให้ใส่สองท่าเท่านั้นเวลาท่องบทท่องให้มีจังหวะเริ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะไม่ต้องร้องเริ่ม ถ้าใครสามารถบอกว่าครูขาหนูไม่ได้จริงๆ2งสองท่ามันน้อยไปหนูขอ3ให้ให้ใหได้2ถึง3ามท่าเออนี่หนึ่งบทนะคะงานเดียวนะเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวจะเรียกออกมานะฉันคิดทุกคนต้องคิดจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้นขออีกบทหนึ่งค่ะต่อเนื่องจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านท่องค่ะ จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนมนะคะต่อเนื่องกันนะคะจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนมสไลด์นี้เนี่ยนะคะได้สองท่าหรือท่าหนึงก็ได้ แต่ไม่คนเกิน2องท่ารวมกันสองสไลด์กี่ท่าไม่เกิน5ท่าบางคนได้สีท่าก็ได้จำบทได้ไหมจำไม่ได้เปิดหนังสือนักเรียนมีทุกคนนะสำหรับปลายทางที่ไม่เคยตามรายการครูเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวครูขึ้นสไลด์ให้เริ่มจากจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนมทั้งหมดครูให้เวลาสนาทีค่ะเดี๋ยวครูจะเรียกออกมาผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคนงานเดียวค่ะเอาท่าง,ง่ายๆแล้วมือที่ใช้ให้ดูและประดิษฐ์เป็นท่ารำไม่ใช่เอามือแบบ ที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันไม่เอาให้มันสวยมีการกรีดนิ้วมีอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้มีน้องชั้นปฐมมาศึกษาปิที่สี่เขามีการเขาประดิษฐ์ท่าของเขาเนี่ยเขามีกรีดนิ้วนะมีการใช้มือที่ไม่ได้ใช้การตามธรรมชาติขณะเดียวกันก็มีบางคนมือก็ยังคงใช้มือแบบธรรมชาติที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้นี่คือท่าประกอบเพลงประกอบการแสดงนะคะ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้นจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนมสามนาทีลูกเลวได้ทานข้าวแล้วผู้ชายใครได้ออกมาเลยค่ะผู้ชายสองผู้หญิงสองค่ะ เราพันไดไหมหนูได้ป่ะคะมันต้องได้ไม่ใช่ตอบว่าไม่ได้ว่าได้แล้วยังอไม่มีอะไม่ได้อะต้องได้แล้วต้องได้แล้วนะคะได้ดีหรือไม่ดีไม่ถูกใจใครไม่เป็นไรแต่เราต้องทำของเรา อย่าหวังเพิ่งกลุมม่มอุ้ยมีกลุมม่มมีกลุ่มต้องช่วยกันช่วยกันพอถึงเวลาตัวรออทุกทีใช่ไหมเออต้องต้องฝึกช่วยตัวเองลูกเขาบอกว่าใครจะช่วยเราต้องต่อเมื่อเราช่วยตัวเองก่อนถูกไหมคะเราช่วยตัวเองใครก็อยากช่วยเราพอช่วยตัวเองได้แล้วก็ได้เผื่อแผ่ไปช่วยเหลือเพื่อนด้วยเออ วิรัต1หนึ่งคนออกมาค่ะผู้ชายได้หนึ่งแล้วนะผู้หญิงแพรพันหนึ่งค่ะผู้หญิงขออีกคนนึงมข้งหน้าเลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม,ไมีคนนึงผู้หญิงม,มีหลบหน้าหลบตาหลบหน้าหลบตาได้ไหมคะมพิการไ,ได้อพราธรรมชาติ วิลัตบอกว่าธรรมชาติ <S <S ได้ออกมาวิธรรมชาติออกมามาตามธรรมชาติของเธออะไรมามาเอ่อตาจะออกเหรอตานออกไหมไม่เอานี่หลบคู่อ่ะสองคนนี้ออกมาทั้งคู่เลยมาสองคนเธอด้วยมาผู้หญิงมีสามมาเร็วแล้วจะหมดเวลาแล้วลูกเดี๋ยวไม่ได้นําเสนอนี่ถ้ามีเวลาเยอะแบบนี้กว่าน,นี้นะเธอต้องได้ดีกว่าน,นี้แน่ๆเลย ตอนนี้ก็ได้แล้วเนี่ยโอ้หมอหอมหางยาวใช่สามพอมาแล้วน,นำเสนอทีละคนใครจะเอาก่อนใครอยาก่อนใครจะก่อน,อนถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยนี่ฮะถอยหลังไปหน่อยใครจะก่อนใครก่อน,ใค,อนใครก่อนดีคะ่ะเพลพันไหมเพลพันนี่เขาแบบว่ายอมทุกอย่างเลยนะเพื่อนใหนทำไรวิรัตก่อนไหม ยืนห่างๆกันแบบว่าระยะให้เสมอเสมอไม่ใช่ไม่ได้ห่างกันมากเข้าไปหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าชิดกันอีกคนหนึ่งอีกคนห่างให้เสมอเสมอห่างช่องไฟเท่าๆช่องไฟอ่ะคําว่าช่องไฟอ่ะกูพูดหลายรอบเลยครั้งและช่องไฟเท่าๆกันอพร้อมกันพอพร้อมกันปุ๊บตัวใครตัวมันคนดูก็ดูไม่ทันติใช่ไหมพร้อมกันหรออ่ะพร้อมกันอ่ะดูนะคะ เพื่อนช่วยบอกบทค่ะท่องบทหนึ่งสองสามจะท่องอ่ะไม่ได้ต้องร้องจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ท่องอ่ะไม่ได้ต้องร้องจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่อา้าวจะ จริงท่าดีนะถ้าสวยแล้วด้วยอ่ะแต่ยังแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจยังงงๆเวลามันน้อยไปใช่ไหมคะนี่ถ้าครูมีเวลามากครูว่าครูปล่อยเอาเพลงมาเปิดเธอคิดท่าได้สบายเลยใช่ไหมอ่ะอีกครั้งค่ะเดี๋ยวครูท่องบทให้ดีนะคะถ้าถ้าครูนึกไม่ถึงเลยว่าเธอจะทำท่าจะตอบแทนแบบนี้อ่ะสวยอ่ะจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่พอยิ่งใหญ่ปุ๊บหนูไม่ต้องเอาเป็นท่า ลำไทยก็ได้เป็นท่าสากลก็ได้ท่าสากลกรีดนิ้วแบบสากลนะเขาก็กรีดนิ้วกันนะ,ะจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้นจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่าน ให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนมค่าน้ำนมถ้าเป็นมือสูงได้ไหมน้ำนมมันเป็นของที่เรามันมีค่าอาจจะเป็นมือสูงได้เมื่อกี้เที่ยวแรกก็ดีกว่านี้เดียวกับดีกว่าเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองชัก,ชกงงใช่ไหมนะคะก็ดีตบมือให้เพื่อนค่ะ เมื่อกี้ดูท่าของเพื่อนจะตอบแทนใช่ไหมจะตอบแทนครูนึกไม่ถึงนะว่าเธอจะใช้ท่าโอ้ยฉันจะตอบแทนบุญคุณแม่ฉันใช้ท่าวงนี้ก็ดีดีจะตอบแทนครูขอจริงๆถ้ท่าครูไม่มีอยู่ตรงนี้เลยนะครูไปท่านี้เลยจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่แต่เธอไปเล่นท่าแบบเป็นท่าวงัวบาลซึ่งมันยังไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้ได้จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีให้เต็มล้นใจหรือแบบนี้ก็ได้ที่มีให้เต็มล้นใจจะทดแทนค่าสิ่งนั้นสิ่งนั้นมันสูงอ่ะมันไม่ควรจะแบบนี้สิ่งนั้นมันก็ควรจะขึ้นไปสิ่งนั้นจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านทำไงเมื่อกี้จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านมือต่ำได้จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านาน ไม่คิดลืมค่าน้ำนมท่านี้ได้นะคะหรือท่านี้ค่าน้ำนมได้นะคะเก่งขึ้นเยอะเก่งขึ้นเยอะขนาดมีเวลาแค่3นาทีถ้ามีให้ครึ่งชั่วโมงแสดงได้เลยวันแม่นี่ขึ้นแสดงได้เลยครูไม่ต้องคิดให้แล้วนะคะก็ต้องไปฝึกต่อค่ะแล้วก็ฝึกคิดบ่อยๆฝึกคิดเองนะคะอย่ามองเพื่อนมองเพื่อนอย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง ทุกวันนี้หนูมักจะเฮ้ยไม่มั่นใจเฮ้ยใช่เปล่าจริงๆหนูก็มีความสามารถแล้วก็คิดได้แต่ต้องคิดเองนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ